หลายคนถามกันเข้ามาว่า The Batman เนี่ยเราจะควรจะดูในระบบไหนดีระหว่าง IMAX กับ Dolby Atmos นะฮะหรือว่า Sigma เนี่ยเราควรจะดูในระบบไหนดี ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ไปดูไปลองมาทั้ง 2 ระบบแล้วนะฮะก็เลยจะขออนุญาตที่จะให้ความเห็นในประเด็นนี้แล้วกันนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มว่าอันไหนที่ควรเหมาะกับ The Batman อยากจะอธิบายทั้ง 2 ระบบก่อนนะฮะเริ่มแรกของ IMAX นะฮะ IMAX เนี่ยย่อมาจากว่า Image Maximum นะฮะอย่างที่ตามชื่อบอกมันไปเน้นความใหญ่โต ความละเอียด ความคมชัดที่มากกว่าโรงหนังทั่วไป แล้วเขาจะมีมาตรฐานนู่นนั่นนี่ของเขาเนี่ยแหละ ก็จะทำให้สำหรับใครที่ต้องการความใหญ่ ความชัด ความตระการตาหน้าจอเนี่ย IMAX เนี่ยจะคือคำตอบนะครับ แต่ Dolby Atmos คืออะไร Dolby Atmos เนี่ยคือระบบเสียงครับ ไม่ใช่ระบบภาพ Dolby Atmos เนี่ยเขาโม้กันว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนายิ่งกว่าระบบ 7.1 ระบบเสียง 7.1 ที่อยู่ตามโรงภาพยนตร์ทั่วไป เขาบอกว่านี่คือระบบที่มันมี3 Channel มีทั้งซ้ายขวาหน้าหลังที่สำคัญคือมีบนด้วย ไอ้ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสร้างความแตกต่างให้กับระบบนี้ และผมรู้สึกว่านี่แหละคือคำตอบที่ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าถ้า The Batman อยากให้ดูในระบบ Dolby Atmos สิ่งหนึ่งที่ The Batman อาจจะมีไปจากหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปหรือหนังอะไรแบบนี้เลยคือฝนครับ ฝนเนี่ยคือองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญเลยในหนัง The Batman ครับ เมืองกอตแทมบรรยากาศคือฝนตก ตลอดเวลาเลย แล้วการที่มีระบบ Dolby Atmos เนี่ยที่มีลำโพงอยู่ด้านบนด้วย เราจะรู้สึกไม่ใช่แค่ว่าอยู่ระหว่างที่มีฝนอยู่รอบตัวแบบระบบ IMAX หรือโรงทั่วไป แต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีฝนตกลงมาบนหัวเราด้วย ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษนะ ผมดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกแบบ Dolby Atmos แล้วไปซ้ำที่ IMAX ผมรู้สึกว่าบางตอนดูรอบ IMAX ที่แบบเฮ้ยจอมันใหญ่ตระการตานะ แต่ว่ามันเหมือนมันขาดบรรยากาศอะไรบางอย่างของการมีฝนตกลงมาบนหัว ซึ่งมันรู้สึกว่ามันเว้าแหว่งไปอ่ะ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าถ้า เลือกได้หนึ่งโรงเนี่ย ก็อยากจะแนะนำให้เป็น Dolby Atmos นะฮะเพราะผมรู้สึกว่า IMAX มันได้ความใหญ่นะ มันได้ความใหญ่ที่เอาชนะ Dolby Atmos ได้ แต่ว่าในแง่ของเสียงบรรยากาศ ผมว่าโรงภาพยนตร์เสน่ห์ของโรงภาพยนตร์คือการทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของหนังมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันทั้งเงียบทั้งมืดใช่ไหมให้เราโฟกัสอยู่ที่หน้าจอแล้วระบบเสียงพวกนี้มันช่วยยกระดับประสบการณ์ไม่ให้เหมือนว่าดูในสตรีมมิ่งหรือว่าดูจากที่บ้านเนี่ยมันคุณไม่มีทางที่จะได้ลำโพงจากด้านบนอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือก Dolby Atmos เป็นคำตอบสำหรับการดู The Batman ครับ ถามว่า Dolby Atmos ดูได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็มีทั้ง 2 เครือนะทั้ง Major แล้วก็ทั้ง SF ถ้าเป็น Major เนี่ย คุณต้องไปเช็คดูในแต่ละโรงนะครับ ว่าโรงใหม่มีไหมก็เช็คได้ที่แอป หรือว่าเว็บไซต์ของ Major รัชโยธินนะโรงไหนเนี่ยที่มันเป็นเสียง Dolby Atmos เนี่ยเขาจะมีตรงช่องว่า Dolby Atmos ก็เลือกไปที่โรงนั้น ส่วน SF เนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่าโรงว่า Sigma ก็จะเป็นระบบ Dolby Atmos ในอนาคตถ้า IMAX เปลี่ยนมาเป็น IMAX Laser ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของเขาเนี่ยมันก็จะมีลำโพงข้างบนเหมือนกัน มันก็อาจจะดีขึ้น เพียงแต่ว่าผมยังไม่เห็นวี่แววของตรงนี้ ส่วนในระดับโรงธรรมดาของ ของค่ายเมเจอร์เนี่ยได้ยินข่าวมาว่าเขาไม่ได้อยากจะพัฒนาไปทาง Dolby Atmos เขาคิดว่า มันการลงทุนมันสูงที่ต้องติดลำโพงข้างบนนะเขาจะพัฒนาไปอีกชื่ออีกทางอ่ะว่าอาจจะไม่ได้มีปรับเสียงที่ดีขึ้นแต่ว่าไม่มีลำโพงด้านบนนะครับก็อ่ะนั่นคือความเห็นของผมนะส่วนตัวนะว่าถ้าดู The Batman ก็แนะนำ Dolby Atmos เท่านี้แหละไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย